สวัสดีครับ ผมเซลปันนะครับ brand partner ประจำสาขาซูบารุพระราม2นะครับวันนี้นะครับปันก็จะพาลูกค้านะครับมาชมโฉมรถตัวจริงนะครับรุ่น The All New Forester นะครับรุ่น DA9 นะครับรุ่นนี้นะครับก็เป็น gen ที่ 6 แล้วนะครับผมตัวรถนะครับเปิดตัวในราคาที่ 2,590,000 บาทครับผมเราไปดูรถตัวจริงกันเลยครับผมตามมาเลย รุ่น Forester รุ่นนี้นะครับก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับโฉมหน้าใหม่ทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่กระจังหน้านะครับตัวโลโก้นะครับรวมถึงนะครับไฟหน้านะครับก็ได้เป็น Full LED แล้วนะครับตัวนี้ครับมาพร้อมไฟส่องสว่างด้านข้างนะครับหรือว่า Cornering Lamp นะครับตัวนี้นะครับจะช่วยในการส่องสว่างด้านข้างนะครับทำให้มองเห็นได้กว้างยิ่งขึ้นนะครับและในจุดถัดไปนะครับก็คือกล้อง EyeSight 4.0 นะครับตัวนี้นะครับจะถูกอัปเกรดมาใหม่นะครับเพิ่มกล้อง Wide Angle Monocular นะครับตัวนี้นะครับจะเพิ่มมุมมองนะครับการตรวจจับนะครับคนเดินถนนหรือจักรยานนะครับได้แม่นยำยิ่งขึ้นนะครับ และด้านหน้านะครับก็ยังให้กล้อง 360 มาด้วยนะครับเราไปดูเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นเครื่องเบนซินนะครับ ได้ 2.5 ลิตรนะครับตัวนี้นะครับให้มาพร้อมเกียร์นะครับ Lineartronic นะครับ CVT นะครับ8 speed แล้วนะครับตัวนี้นะครับจะให้แรงม้าอยู่ที่ 185 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 247 นิวตันเมตรนะครับ เราไปดูรอบคันนะครับผม ด้านข้างตัวรถนะครับก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับก็จะมีร่องระบายอากาศนะครับ ไม่ได้แต่งมาสวยอย่างเดียวนะครับแต่ว่าจะใช้หลักอากาศกลศาสตร์นะครับเพื่อรีดอากาศนะครับไปยังด้านหลังให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อให้ตัวรถลู่ลมนะครับประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวล้อนะครับก็จะเป็นล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วนะครับ ตัวนี้รัดมาด้วยยางนะครับ 22555R18 นะครับ ตัวนี้เป็นล้อลายใหม่นะครับผม ส่วนช่วงล่างนะครับ ด้านล่างนะครับ ground clearance นะครับจะเป็น 220 เซนเหมือนเดิมครับตัวนี้สามารถลุยน้ำได้ 50 เซนนะครับ ส่วนการเติมน้ำมันนะครับก็จะเป็นถังขนาด 63 ลิตรนะครับ ตัวนี้สามารถเติมได้ทั้งแก๊สโซฮอล์95 แล้วก็เบนซิน 95 เลยนะครับ ตามไปดูข้างหลังกันนะครับด้านหลังนะครับตัวโคมไฟหลังนะครับก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็โลโก้คำว่า Forester ด้านหลังนะครับก็จะมีตัวอักษรคำว่า Forester นะครับประทับตาลงไปที่ body ของตัวรถนะครับทำให้ดูเท่มากๆเลยนะครับ และด้านหลังนะครับฝาท้ายนะครับก็จะเป็น Kick Sensor แล้วนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่นะครับก็คือ Kick Sensor ที่เป็นเรดาร์นะครับเพิ่มความแม่นยำในการเตะเปิดนะครับเดี๋ยวจะลองเตะเปิดให้ดูนะครับ ดีไซน์ด้านหลังนะครับ เวลาเปิดฝาท้ายแล้วเนี่ยครับ จะเพิ่มความสูงของการเปิดฝาท้ายนะครับ อีก 30 มิลนะครับทำให้คนที่ตัวสูงนะครับ 170 กว่านะครับ ก็สามารถยืนอยู่ใต้ฝาท้ายได้เลยนะครับผม ด้านหลังนะครับ ความจุก็เพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถจุของได้ 504 ลิตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าขนาดไซส์ใหญ่นะครับ 3 ใบนะครับ ก็สามารถวางได้หรือว่าจะเป็นถุงก๊อฟนะครับ full size นะครับ ก็วางได้ทั้งถึง3ใบเลยเหมือนกันนะครับ ด้านท้ายนะครับ ก็สามารถที่จะพับเบาะได้เลยนะครับ
โดยเมื่อพับเบาะแล้วจะเพิ่มความจุเป็น 1,727 ลิตร
ด้านล่างนะครับ ก็ยังมีช่องเก็บ ม่านบังสัมภาระนะครับ แล้วก็ล้ออะไหล่ก็อยู่ด้านล่างนะครับอีกหนึ่ง นี่มีล้ออะไหล่อยู่ด้านล่างนะครับ มาดูภายในกันต่อเลยนะครับ ตัวพวงมาลัยเขาก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมมีปุ่มนะครับ สามารถที่จะปรับฟังก์ชันภายในรถได้นะครับ ในฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ฝั่งขวานะครับ จะเป็นปุ่ม Adaptive Cruise Control นะครับล็อกความเร็วตามคันหน้าจนถึงจอดนะครับเราก็จะมีปุ่ม รักษารถให้อยู่กึ่งกลางเลนด้วยนะครับ จะมีหมวด I นะครับ แล้วก็หมวด S นะครับ เป็นหมวดสปอร์ตกับหมวดขับปกตินะครับ นี่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ แล้วก็มาดูจอนะครับ จอกลางนะครับ จะเป็นขนาด 11.6 นิ้วแล้วนะครับ จอนี้สามารถที่จะต่อ Apple CarPlay กับ Android Auto นะครับ แบบไร้สายได้แล้วนะครับ ตัวนี้ X Mode นะครับ ก็จะอยู่ในหน้าจอแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นปุ่มแล้วนะครับ สามารถที่จะกดเปลี่ยนโหมด X Mode นะครับ ทั้ง Disc Snow Mud กับ Snow Dirt ได้เลยนะครับ ที่หน้าจอนะครับ ตัวนี้สามารถปรับฟังก์ชัน Air นะครับ ในหน้าจอได้ด้วยนะครับ แบบทัชสกรีนนะครับ แล้วก็ให้ปุ่มแข็งมาด้วยนะครับสำหรับกดฟังก์ชัน Air นะครับ แบบเป็นปุ่มด้วยนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ตัวเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้นะครับจะสามารถ จดจำใบหน้านะครับ ได้ทั้งหมด 5 ตำแหน่งนะครับ เวลาที่ลูกค้าขึ้นมาบนรถแล้วเนี่ยเซ็นเซอร์ตรวจจับใบหน้านะครับ ก็จะ จดจำได้เลยนะครับ ขึ้นมาเนี่ยปรับได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีจุดปรับ Memory Seat นะครับ อีก 2 ตำแหน่งด้วยนะครับ รวมเป็นทั้งหมด 7 ตำแหน่งนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ จะทำการตรวจจับใบหน้าลูกค้านะครับ เวลาที่ลูกค้าขับนะครับ มีอาการเหนื่อยล้านะครับ จะมีหมวด EDSS นะครับ ช่วยในการเบรกฉุกเฉินนะครับ เวลาที่ลูกค้าเกิดหลับในหรือว่ามีอาการป่วยอาจจะหัวใจวายนะครับ ก็ จะช่วยเบรกรถฉุกเฉินนะครับให้นะครับ ด้านล่างนะครับ ตัว จะมีช่องชาร์จนะครับ เป็นช่อง Type A นะครับ แล้วก็จะเป็นช่อง Type C นะครับ แล้วก็จะเป็น รู แจ็คนะครับ 3.5 ให้มาด้วยนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นช่องชาร์จแบบไร้สายนะครับอันนี้สามารถวางมือถือไซส์ใหญ่ได้เลยนะครับ ภายในตัวรถนะครับ ชุดเฟอร์ทั้งหมดนะครับ ทั้งหลังคาด้านล่างนะครับ หรือว่าตัวเบาะนะครับ จะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ เบาะหนังครับก็จะเป็นเบาะหนัง suede นะครับ ตัวนี้นะครับฝั่ง ข้างคนขับนะครับ จะสามารถปรับเบาะได้ 8 ทิศทางนะครับ ส่วนฝั่งคนขับนะครับ สามารถปรับเบาะได้ทั้งหมด 10 ทิศทางเลยนะครับ ตัวกระจกนะครับก็จะมีการพัฒนานะครับจากเดิมนะครับ เป็น กระจกขนาด 4 มิลนะครับ เพิ่มเป็น 5 มิลนะครับทำให้เก็บเสียงนะครับ ภายในตัวรถได้ดีขึ้นนะครับ กระจกนะครับ ก็เป็นกระจกตัดแสงออโต้แล้วครับ ตัวนี้ให้มานะครับโอเค ไปดูข้างหลังกันต่อครับ มาดูด้านหลังนะครับ ตัวเบาะครับก็จะกว้างนะครับเนี่ยครับผมสูงประมาณเกือบเกือบ170ครับ ผมนั่งเนี่ยก็ยังเหลือพื้นที่ด้านหลังอยู่นะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับ จะสามารถปรับเบาะนะครับ เอนได้ทั้งหมด 3 ระดับนะครับ เดี๋ยวเอนให้ดูครับ เรียกว่าทำให้นั่งสบายนะครับ พื้นที่นะครับ ด้านบนนะครับ ก็ยังเหลือนะครับ headroom ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ตัว นี่ครับ วางแขนตรงกลางนะครับ ก็ มีช่องวางแก้ว2ช่องนะครับ นั่งสบายนะครับ ตรงนี้ แล้วมาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ จะมีแอร์ตอนหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแอร์2ช่องนะครับผม แล้วก็จะมีช่องชาร์จนะครับ USB Type A แล้วก็ช่อง USB Type C ด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับผมกับรถตัวใหม่นะครับ The All New Forester นะครับ รุ่น DA9 นะครับ ถ้าลูกค้าชอบรถแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะมาเข้ามา test drive หรือดูรถตัวจริงได้นะครับ ที่โชว์รูมซูบารุพระราม 2 นะครับ และถ้าลูกค้าดูชมคลิปนี้แล้วนะครับ ชอบใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจที่เพจซูบารุพระราม2 by punpun ด้วยนะครับ วันนี้ปันต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ